เป็นสายนั่งชิลหรือผับตื๊ด
สายผับตื๊ด
สายผับค่ะ
นั่งชิล
สายชิลครับ
นั่งชิลครับ
นั่งชิลครับ
สายนั่งชิลครับแบบนั่งกินชิลๆอะไรอย่างงี้
นั่งชิลค่ะ
นั่งชิลครับ
มีเพลงประจำตัวป่ะแม่
เพลงใหม่ๆทุกเพลงอะชอบหมด
โอ้ยอยู่แล้วแล้วปกติจิบคนเดียวหรือจิบกับเพื่อนจ๊ะ
กับเพื่อนครับ
ถ้าไปคนเดียวไม่ได้หรอ
ไม่สนุกเลย
ได้ทุกแบบครับแต่ส่วนมากชอบไปนั่งเล่นร้านอาหารแล้วก็เปิดเพลงคอคอเบา
มีเพลงประจำประจำตัวไหม
ๆเพื่อชีวิตครับ
เราเป็นคนสู้ชีวิต
สู้ชีวิตครับเลยต้องเพื่อชีวิตเป็นหลัก
จิบคนเดียวหรือจิบกับเพื่อน
กับแฟนครับ
เอ้ยกับแฟนแฟนถ้าแฟนดูอยู่จะบอกแฟนว่า
แฟนอยู่นี่ครับซื้อน้ำอยู่นี่
ไปไปจิบคนเดียวหรือไปจิบกับใคร
ไปจิบกับแฟนก็นั่งกินไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้
ชิลๆนั่งคุยกัน
ใช่ค่ะ
ปกติไปจิบคนเดียวหรือว่าไปกับเพื่อนคะ
ไปกับเพื่อนครับ
ต้องมีเพลงด้วยไหมคะ
มีครับ
แล้วต้องมีแฟนไปด้วยไหมจ๊ะ
ผมไม่ครับ <laughs> มันจะไม่สนุก
เดี๋ยว เราไปทานคนเดียวไปกินคนเดียวไปจิบคนเดียวหรือไปกับเพื่อน
ไปคนเดียว
จริงเหรอไปคนเดียวเหรอเหงาไหม
ก็เหงาพี่
ทำไมถึงชอบไปคนเดียวจ๊ะ
ไม่มีเพื่อนพี่
แต่ถ้าสมมติคลิปนี้ออกไปแล้วมีคนมาชวนไปด้วยไปไหม
ไปพี่
เป็นสายไหนคอมเมนต์มา